สวัสดีครับน้าแจ้สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะน้าแจ้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาครับศูนย์สามจังๆเนาะครับน้าแจ้เนาะครับผมมื้อนี้น้าแจ้เพิ่นมาบวงสรวงแล้วครับท่านผู้ชมนี่กำลังเทปูนแล้วบ่ครับ
ยังครับ
ยังบ่แล้วบ่ครับนี่
ยังครับ
โอ้พระใหญ่ตัวครับท่านผู้ชมน้าแจ้เพิ่นก็มาร่วมสร้างเป็นเป็นสร้างคือกันบ่ครับ
ครับผมเลยมาสั่ง
เป็นสร้างเลยโอ้ยสุดยอดครับขอเสียงดังๆจักหน่อยเนาะครับน้าแจ้เนาะ
ครับผม
ฝันดีอยู่บ่ครับโค้งสุดท้ายได้ได้นี่
ฝันว่าพญานาคมาหอมแก้มพญานาคมันยิ่งครับ
พญานาคผู้หญิงมาหอมแก้ม
ครับ
อืมแนวใดเนาะบาดนี้สีหยังครับพญานาคสีหยังนี่
แดงแดงครับ
ฮะ
สีแดง
สีแดงสีแดง
พญานาคสีแดงมาหอมแก้ม
ครับแต่เป็นมียิ่ง
เป็นผู้หญิงโอ้ยแปลงกายบ่ครับหรือจังไดนี่
เป็นกายโมแปลงครับเป็นไอ้พญานาคเลย
แต่หูว่าเป็นผู้หญิงจังไดครับ
เพิ่นเพิ่นมาหอมแก้มผมผมบอกว่าอย่าหอมผมว่า
โอ้
เพิ่นมาแลบลิ้นใส่นะใส่แลบลิ้นที่แก้มนะ
ไม่แลบลิ้นใส่แก้ม
ครับ
ก็ต้องเป็นผู้หญิงล่ะเนาะ ครับผมสีแดงจึงคืงเลย
<laughs> ครับ
ตัวใหญ่ซ้ำใดครับ
ใหญ่อยู่ครับ
ประมาณประมาณ
ใหญ่ใหญ่อยู่ครับ
ซ้ำต้นพร้าวบ่
ครับ
ประมาณต้นพร้าวบ่ครับอืมครับผมประมาณต้นพร้าวเด้อครับเด้อไปไหนครับบาดนี้ตัวเลขครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่า
ตัวตัวเก่าครับหนึ่งพันคือเก่ายืนยันหนึ่งพัน
ตัวเลข
หนึ่ง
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 ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ครับมั่นใจ
ครับมักมัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แต่คาถาเป็นแปลเอากับพญานาคล่ะครับนะแจ้สิแปลตัวไหน
ครับ ผมก็บ่ได้เบิ่งในหนังสือก็จักมันเป็นเลขตัวใดพญานาค
พญานาคนี่ก็น้ำเก้า
เก่าบ่ครับ
แก้ม
แก้มมันเก่า
แก้มกับเก้าหอมหาหอมหกเนาะ
ครับ
เอาเก้าหาเก้าหกก็ได้เนาะครับนะแจ้เนาะ
ครับผม
กันไว้นะคะเนาะ
กันไว้กันไว้เก้าห้าเก้าหกกับหนึ่งศูนย์
ครับครับ ครับ
หรือว่าสามตัวกับหนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับ
อันนี้ฝันว่าจังไดก่อนครับหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่
ฝันว่าพระธุดงค์มาบอกครับ
พระธุดงค์มาบอก
ครับหนึ่งพันเพิ่นว่า
หนึ่งพัน
เพิ่นเอาครับเพิ่นเอาเงินให้หนึ่งพันนะครับ
โอ้พระธุดงค์
ครับ
พระธุดงค์หนุ่มเด้เนาะครับเนาะ
นมครับ
เพราะว่ามาถ่ายคลิปคลิปก่อนนี่เป็นพระธุดงค์หนุ่มครับครับผมนี่เพราะว่าร่วมกันทำบุญชาวบ้านมาหลายเนาะครับนาแจ้เนาะ
ครับผม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผมสุดยอดเลยครับเอฟ
ครับ
ซี เนาะเอาเว้าหยังกับ เอฟ ซี นะครับนาแจ้มันหมานเนาะ
ครับผม
เอาให้นาแจ้เป็นไปพักผ่อนไปทำบุญครับ
ครับ
เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขชุดเก่าชุดใหม่ไว้ครับหน้าจอครับ
ครับ
ขอบคุณในไลฟ์ครับนาแจ้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าแจ้ขอบคุณ
ครับครับ
ครับผม
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าแจ้ค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายฝันเห็นพญานาคมาเลียหน้าเลียตามาจูบแก้มบอกเลขค่ะท่านผู้ชมในเลขโต๊ะเก่าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์กระตัดหน้าตัดหลังเหรียญเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าแจ้ประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวคศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคมันมานเฮงเฮงรวยรวยค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงอยู่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ